เราก็จะไปกินลาบกัน
มาลาบมากับลาบเลย
มากับลาบมากับโชคกับลาบนะครับ
ข้าวเหนียวด้วยเปล่า
ข้าวเหนียวด้วย ทีนี้พอจบตรงนั้นโดนเพลงชิงทุนเสร็จสับปุ๊บกระบวนการทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เราเล่าให้ฟังเสร็จแล้วทีนี้ผมอยากให้ย่าเล่าถึงความผูกพัน เอางี้ก่อนเล่าถึงว่าย่าเนี่ยอยู่ในรายการเนี่ยย่าบอกจริงว่าเราอยู่กับต้นข้าวสองคนย่าหลานอันนั้นเรื่องจริงผมไม่ปฏิเสธเพราะผมเจอมา4-5
จริง
ปีย่าก็อยู่อย่างนั้นจริงๆอ้าวย่าเล่าให้ฟังทีว่า
แต่ในชีวิตย่าไม่ใช่มีกันแค่สองคนนะ ย่ามีญาติพี่น้องเยอะ
ใช่ใช่
ย่ามีญาติพี่น้องยังไงดูแลกันมายังไงแล้วไปมาหาสู่กันยังไงบ้างให้ย่า
ในครอบครัวย่าเนี่ยย่าเป็น
ใช่
เล่าให้ฟัง
คนเล็ก
ครับ
ย่ามีพี่อีกหลายคน
ครับ
พี่น้องย่ามีอีกหลายคนอยู่ในเมืองกาญนี่แหละ
คนเมืองกาญทั้งหมด
อยู่ในเมืองกาญนี้ทั้งหมด
ครับ
ที่มาห้องป้าแจงไงคะ
โอเคอ่ะเล่าสิย่าเล่า
ใช่ ส่วนป้าแจงที่เป็นพี่เลี้ยงบนเวทีนะที่ทุกคนเห็นกันนะนั่นคือหลานสาวจริงๆเลยเป็นลูกของพี่สาวย่า
ครับ อืม
ที่อยู่ท่ามะขามอยู่ใกล้ๆย่านี่แหละ
ชื่อย่าอะไรชื่อย่าอะไร
ชื่อย่านา
ชื่อย่านา
นั่นชื่อย่านาแล้วก็มี
ย่านาเป็นพี่สาวย่านี
ใช่แล้วก็มีไอ้ตัวเล็กอีกคนหนึ่งที่คอยจะพาเราไปตอนเราไปแข่งอ่ะจะไปกับเขาเขาจะเป็นคน
ใช่
อ๋อ
เอารถเนี่ยพาเราไปนะป้าน้องนั่นชื่อป้าน้องเป็นลูกพี่สาวเหมือนกันพี่สาวนั้นชื่อนุช
ป้าน้อง อืม
ย่านุช
อืม
แต่เป็นแม่ของคนที่ชื่อน้อง
ย่านุชก็เป็นพี่ของย่านา
ทีนี้มีแฟนๆเนี่ยเขาบางครั้งเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยก็เห็นย่าก็มีสองคนแล้วทำไมต้นข้าวดังแล้วทำไมญาติเยอะจัง
เอาเราก็แล้วนะโผล่มาญาติมาแยะ ไม่ใช่ว่าญาติเพิ่งจะโผล่มานานแล้วเขาอยู่
ใช่
อืม
ข้างๆเรามานานแล้วแต่ณเวลานั้นที่เราไปออกรายการเนี่ยรายการไม่ได้ถามเราเรื่องญาติแบบนี้ถามเราเฉพาะตัวเราสองคน
ว่าอยู่กันกี่คน
เราก็ตอบ ของเราสองคนแค่นั้น่เขาโฟกัสตรงนี้เขาไม่ได้พูดเรื่องอื่น
ใช ค่ะ
อืม
เราก็ตอบเท่าที่เขาถามเราตรงเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ถามเราเราก็จะตอบได้ไงของแม่เราตอบ
ผมจับประเด็นได้ว่าย่ากับต้นข้าวอยู่ด้วยกันสองคนกินใช้เงินทองใช้ด้วยกันสองคน
ใช
จากการเปิดหมวกและการขายของออนไลน์ที่ย่าบอก
่
ใช่
เท่านั้นจริงๆไม่ได้ว่ามีญาติมาเรื่อยไม่คือต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตไป
ไม่ใช่ ต่างคนต่างคนต่างใช้
ใช่
แต่ว่าเราก็ไปมาหาสู่ไปบ้านย่าไปบ้านแจงไปบ้านป้าฝน
ไม่แอบไม่อะไร ใช่ ไปตลอดจะไปในบ้านเพื่อนบ้านพี่สาวเนี่ยตลอดแหละ
กินข้าวกินเลี้ยงอะไร
บางที
เออ
ตอนเย็น
ก็ไปเขาไปชวนไปกินข้าวเราก็ไปนั่งกินข้าวบ้านเขาไปคือจะไปยังบ่อยอ่ะแล้วคนจะบอกเราไม่มีญาติได้ไงเรามีญาติ
อืมเนี่ยประเด็นเนี้ยครับแฟนช่องครับแฟนเพลงผมอยากให้ย่ากับต้นข้าวอธิบายเนื่องจากว่าคนชอบบอกว่าโอ้โหพอต้นข้าวดังแล้วทำไมญาติเยอะจัง
แต่ยังมีอีกเยอะ
เออ
ญาติเราไม่ได้มีแค่นี้นะที่คนยังไม่ปรากฏตัวยังมีอีกนะ
เออเออ
ยังมีอีกนะ
มันมี
อย่าบอกไว้ก่อนไม่ใช่มีแค่นี้
มีญาติไม่ปรากฏตัว
ที่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาเลยเนี่ยยังมีเยอะ
เออโอเคนะครับ
ขายข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีหมดแหละญาติพี่น้องญาติเยอะ
เออ เป็นอันเข้าใจตรงกันว่านะครับแฟนเพลงทุกท่านครับว่าย่านีและต้นข้าวมีญาติพี่น้องเยอะมากมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีก่อนไปแข่งดวลเพลงชิงทุน
ใช่ อยากให้แฟนคลับของต้นข้าวเนี่ย FC เข้าใจเลยว่าญาติที่เข้ามาเนี่ยไม่มีใครมาหวังผลอะไรจากต้นข้าวทั้งนั้น
อืม
ทุกคนมาตามทำหน้าที่รักต้นข้าวทุกคน
ล้วนมาด้วยความรักค่ะเขา
ญาติพี่น้อง
ด้วยความรัก
ก็ไม่อยาก
กัน
ทั้งหมด
ให้เราแบบว่า
อืม
เพราะทุกคนเป็นญาติกันไม่ใช่คนอื่นเลย
ใช่ค่ะเราก็ทำงานกันแบบครอบครัว
อืม
คุณนิวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการเอาเปรียบอะไรกันซึ่ง
อืม ไม่ได้มีการ
ถ้ารวมญาติจริงๆนะทุกคนจะร้อง
กันใช่ค่ะ
เอางั้นเลยนะ
ครอบครัวใหญ่เลย
ก็วันนั้นไปงานทีหนึ่งผมยังถามย่าว่าที่ตกลงเราไปงานหรือไปกฐินกันวะ
ใช่ เมื่องานศพครูไปนะเห็นไหมมีแต่ครอบครัวญาตินะที่อยู่ในงานนะ
เออเออ
เยอะครอบครัวญาติเยอะ
เออน่าโอเคเนาะ
ให้รู้ไว้ว่าจะมีคนนั้นคนนี้โผล่มาไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะญาติญาติเยอะ
อืม
จริงๆ
สรุปแล้วให้แฟนเพลงสบายใจผมพูดเลยผมในฐานะเป็นครูนะแล้วก็อยู่กับย่าต้องเข้ามาตลอดเนี่ย ญาติพี่น้องย่าเนี่ยที่ผมสัมผัสมาเนี่ยเขาไม่เคยมีใครที่จะมาแบบว่า มันจะมาหวังผลประโยชน์จากย่าจากต้นข้าวเลยเขาก็มีครอบครัวของเขาเขาก็ทำมาหากินของเขาไป
ใช่ หวังก็ไม่ให้อยู่แล้วย่าก็ไม่ให้หรอก
หวังก็ไม่ให้อยู่แล้วย่าไม่ให้อยู่แล้ว
ห่วงขี้เหนียว
<laughs> ย่าไม่ให้อยู่แล้วคือ
เงินเราเนาะ
เออใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋าเราไม่ให้ก็จะเอาได้ไง
เออใช่ถูก
มันเนอะ
<laughs> เป็นไปตามนั้นโอ้สรุปแล้วฝั่งภาพเป็นสัมภาษณ์มาย่านี่เก่งสุด เก่งสุดกว่าใครทุกคนในนี้กินขาด
วันนี้ฮานะคะ ฮาเลย
ก็อันนี้เคลียร์แล้วนะประเด็นนะ
จ้ะ
ทีนี้ประเด็น เรื่องพูดสั้นๆเลยนะย่าสรุปเรื่องพ่อกับแม่ต้นข้าวเดี๋ยวผมจะพามานั่งมาเจาะใน EP ต่อไปได้
เจาะ
จะได้รู้กันไงว่า
พบกับพ่อกับแม่ต้นข้าวแน่ๆว่าเป็นใครหน้าตายังไงชื่ออะไรทำอะไร
ขึ้นภาพเลยค่ะ
รอติดตามได้เลยแล้วจะได้รู้กันสักทีว่าพ่อแม่เขาไม่ได้ทิ้งเขา
ขึ้นภาพติดตามได้เลย ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ให้พูดคร่าวๆก่อนย่าคร่าวๆว่าพ่อกับแม่
เดี๋ยวมาชม
พ่อกับแม่เขาไม่ได้ทิ้งต้นข้าวไปนะคะ
ยังไงนะสั้นๆครับ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่เขาเลิกกันแยกทางกันเขาเลี้ยงน้องต้นข้าวไม่ได้ก็ทิ้งไว้กับย่า
อืม เออ
คือแต่เขาก็ยังติดต่อกันตลอดรู้แค่นี้นะคะเดี๋ยวต่อ
อะไรนะ
เดี๋ยว
ย่า
เอาไว้ค่อยต่อ
ต่อ เออ
เดี๋ยวบอกหมดไม่ได้
ย่าอะไร
เออ
ที่ป้าหนิงลงว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ถึงแม้ว่าความรักของย่ากับ
นั่นน่ะมันถึงลูกเรื่องปู่ย่าไปพูดหยุดหยุดหยุดเรื่องปู่
อายุนะนะ
ถึงแม้ว่าความรัก
เออ
นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งลูก
อีกเรื่องหนึ่ง
ของ
มันคนละ
อายะ
แม่
เรื่อง
ถ้าอยากรู้เรื่องปู่เดี๋ยวอีก
ไอ้อีกเดี๋ยวมาอีกเยอะ
เจาะ
เดี๋ยวเจาะอีก
เรื่องราวของย่ามันเยอะเหลือเกิน
เออเดี๋ยวเจาะอีก
เรื่องราวตอนนี้ทั้งชีวิตนี่โอ้โห
เออเออ
จริง
คือวันนี้ผม
สนุกแน่ค่ะ
EP แรกเนี่ยสุปริยามหาลาภเนี่ยผมอยากให้เห็นมุมของคนที่กำเนิดไม่ได้กำเนิดสิคนที่เลี้ยงดูต้นข้าวมาตั้งแต่แบบเบาะเลยก็ว่าได้นะย่าเนาะ
ใช่
เลี้ยงดูมาจนต้นข้าว
ตั้งแต่ต้นข้าวออกมาเลย
ตั้งแต่ออกเลยเอางี้ดีกว่า
อยู่ในโรงพยาบาลเลยย่าไปดูมัน
เลี้ยงมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมเลย EP แรกเนี่ยผมอยากให้หนักไปทางย่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ว่าเล่าแล้วมันเป็นยังไงแล้วต้นข้าวก็เป็นคนคอยนั่งเติมนั่งแล้วส่วน EP หน้าเนี่ยพอ
เล่าตลอด แล้วไม่ใช่เรื่องเฟซนะคะเรื่องจริงนะเรื่องเรา
ต้นข้าวปียาอะไรนะชื่อนะ ต้นข้าวปียา สุอะไรนะต้นข้าว
สุปิยา
สุปรียา
สุปียา Official
มหาลาภ
Official
Official มหาลาภ
กับรายการสุปียามหาลาภ
ต้นข้า มหาลาภ
ต้นข้าวสุปิยาสุปิยา
สับสน
สับสนมากต้นข้าวกับ
สับสนมากเฮ้ยงงมากเลยตอนนี้
งงมากเลยอันนี้กุมขมับแล้ว
สุปิยา
เออโอเคตัวก็แบบอ่ะ
ไม่เอาชื่อยามั้งเหรอ
ไม่เอาเออเดี๋ยว
อรุณีสุปิเชียนอะไร
ประมาณนี้นะประมาณนี้
อรุณีเอาสุเชียล
เอาแล้วของต้นข้าวของย่าบ้างดิย่าก็อยากมีช่อง
เออ ไม่
อะไรนะพูดใหม่อรุณี
อะไร special อะไรอะ ทุกวันนี้วุ่นวายเอายังอยากได้อีก
เออรู้ว่าไหนพอ คืองี้ครับแฟนเพลงครับ
มันยังไม่เต็มสมองเลยพี่อัน
ความดังนะย่าความดังความโด่งดังมาพร้อมอะไรครับตอบ
เอาพร้อมกับอะไร
ความวุ่นวาย
ความวุ่นวายแน่นอนถูกต้องวุ่นวาย
เรื่องยุ่ง
ความ
แน่ๆยิ่ง
ยุ่ง
เรื่องยุ่งยุ่ง
ดังยิ่งวุ่น
เรื่องยุ่งยุ่งให้ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเขา
เขาทำ
เขาทำ
ทำถูกต้องเราไม่ใช่ลูกทุ่ง
คือเรายังทุ่ง
เราบ้านนอก
โอ้ย
เรานอก ก็โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้วรายการดนเพลงประมาณนึงแล้วแล้วก็เป็นผมอยากให้ย่าเล่าเรื่อง
เดี๋ยวเรา
เล่าเรื่อง
เล่าเหลือง
เหมือนหนูเลยมันนั้นไปอยู่บนเวทีอ่ะ
ต้นข้าวคือนี้เป็นเหมือนกันเนี่ย เราคนเมืองกาญนี่เราก็ต้องพูดเรื่องนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ใช่เหรอนี่พูดผิด
แล้วเหลือง
เล่าเรื่องญาติพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากทีนี้คือครูอยากให้แฟนเพลงแฟนช่องเนี่ยเขารู้ว่าจริงๆต้นข้าวไม่ใช่ว่าดังแล้วญาติมาไม่ใช่
ไม่ใช่ญาติเรามา
ไม่ใช่เลย
จริงค่ะใช่
ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือเราผมเห็นญาติเขาไปมาหาสู่พี่น้องเขามาโดยตลอดอยู่แล้วมี
ใช่
ไปมาตลอด
จนยังไงเขาก็ดูแลกันมาอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับแฟนช่องทุกท่านครับแล้วก็พอจบเรื่องนี้ส่วนเรื่องพ่อกับแม่ต้นข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามานั่งใน
จริงจริง
EP ต่อๆไป
เห็นถามกันเยอะมากในเฟซน่ะ
เนาะแต่ตอนเนี้
เห็นพูดกันเยอะมากเราก็พยายามอธิบายแล้วนะว่าเขาไม่ได้เลิกกันเอ้เขาไม่ได้ทิ้งต้นข้าวเขาแค่แยกทางกัน
ยย่า แค่นั้นตอนนี้ระบุสั้นๆว่าเขาแยกทางกันแต่พ่อกับแม่ก็ไปมาหาสู่ต้นข้าวตลอดใช่ไหมย่า
แค่นั้นจริงๆ ก็ยังติดต่อหาต้นข้าวตลอด ไม่ได้มาเขาก็โทรเขาก็โทรคุยกันตลอด
เขาก็ทำหน้าที่ พ่อกับแม่ได้ดี
ทำหน้าที่พ่อกับแม่
ใช่
ที่สุด
ได้ดีที่สุดแล้ว
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
ทีนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดยิบย่อย
ถ้าไม่ดีย่าตีหัวแตกไปแล้วลูกย่า
จัดไปแล้วนะจัดไปแล้วนะ
<laughs> จัดไปแล้ว
จัดไปแล้วย่าเอาเป็นว่าเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยได้เห็นพ่อกับแม่ต้นข้าวแน่ๆ
ใช่ย่าจะพามานั่งตรงเนี้ย
นี
ฝาก
แล้วจะได้
่
ติดตามด้วย
คุยกันให้ฟังว่าเขาเป็นมายังไงกัน
เลิกกันทำไมยังไงอะไรยังไงเหตุผลอะไรแล้วรักลูกกันมากไหมอะไรก็ว่าไป
ใช่ แต่ต้องถามกันนะว่าเมียเขายอมหรือเปล่าผัวเขายอมหรือเปล่า
อ่า เฮ้ย
ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่
ใช่ได้ย่าเขาพ่อเขาก็มีครอบครัว
ใช่
เออล่าสุดเขายังนั่งคุยกันอยู่เลยค่ะ
ของเขา อะไร
ไม่ก็เหมือนกับย่าไงย่าคุยกันกันปกติเออ
แม่หนูกับแม่ใหม่
ใช่
นั่งคุยกันบอกว่าพ่อเจ้าชู้มาก
เออเดี๋ยวเขาลงเอยกันนะ
เฮ้ยเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้
เขาลงเอย พักก่อนเดี๋ยวรู้หมด
อ๋อ
เดี๋ยว
ถ้า
ไม่
เรื่อง
คุยเยอะ
ได้ค่ะไม่ได้
ความเจ้าชู้ของพ่อเนี่ยว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวมาคุยกัน
เดี๋ยวจะมีรุ่นลูกรุ่นปู่รุ่นตามาหมดเลยเดี๋ยวก็ดู <laughs> มันเยอะอะเรื่องราว
โอเคตัดจบตรงนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับให้แฟนเพลงทุกท่านได้รับทราบนะครับคือว่าอยากจะถามย่ากับต้นข้าวว่าพอชีวิตนะย่าเราสู้มาเนี่ยเราจะพูดบนต้นข้าวพูดบนเวทีทุกงานว่าแบกลำโพงไปกับย่าสู้ฟ้าสู้ฝน สู้เสียงคนบ่นว่า สู้ทุกอย่างเป็นเพื่อรายได้แล้วเพื่อต้นข้าวได้ร้องเพลง วันนี้ประสบความสำเร็จก้าวเล็กๆก้าวแรกเนี่ยไม่เล็กแล้วนะ
ไม่เล็กแล้วตอนนี้ ไม่เล็กแล้วก้าวขึ้น
ไม่เล็กแล้วนะ
โหใหญ่
กระได
ขึ้นกระไดแล้วนะ
สำหรับหนูมากเลย
ก้าวข้ามขั้นแล้ว
ทีนี้จะถามก่อนว่าย่ารู้สึกยังไงภูมิใจมากน้อยแค่ไหนถามย่าก่อนให้ย่าตอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามต้นข้าวย่าเล่าเลยว่าวันนี้เป็นยังไง
ภูมิใจมากภูมิใจมากๆที่มีเด็กคนนี้ที่เลี้ยงเด็กคนนี้มา
ภูมิใจในตัวไหนภูมิใจ
ในตัวไหนตัวนี้แหละ
อ่า
ภูมิใจในต้นข้าวนะภูมิใจมากแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่เลี้ยงเขามา
ครับ
เขาทำให้เราได้ภูมิใจอย่างยิ่ง อย่างมากๆอย่างที่เราไม่เคยเจอเรื่องภูมิใจอย่างนี้มาก่อนเลย
ครับ
นี่แหละเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่ามากที่สุดแล้วที่เราได้เคยเจอมา
แล้วย่า
อยากจะบอกตอนนี้ว่าทุกวันนี้แม่ต้นข้าวไม่ได้พาย่าแบกลำโพงกันแล้ว
ครับ
แบกกระเป๋าแล้วทุกวันนี้
โอ้ย
สะพายกระเป๋าทุกวันเลยหนักมาก
ระวังกระเป๋าทุกวันเออ
เหรียญเยอะไงเหรียญเยอะ
สังเกตนะคะสังเกตเวลาที่ย่าเนี่ย ไปถ่ายรูปกับแม่แม่ FC หรือว่า
อย่าได้เงินด้วยนะได้ทิปด้วย
ตอนที่ไปไหนก็แล้วแต่นะคะจะสะพายกระเป๋าอยู่อันเดียวสีดำ
แน่นอนแน่นอน
ถ้าจะปล้น
ตุงตุง
ให้ปล้นอันนั้น
ถ้าจะปล้นปล้นนะพี่อย่าไปแนบอย่าไปแนบกลัวเหมือนกันนี่
อันนั้นเลยใช่ แล้วก็ชอบเวลาคุยกับแฟนคลับใช่ไหมคะหรือว่าแฟนคลับถ่ายรูปเนี่ยก็จะอย่างนี้ค่ะจับกระเป๋ากลัว
มือก็จะอยู่กับกระเป๋าไว้ตลอด
กลัวกระเป๋าหาย
นี่ เราเมื่อก่อนเราไปงานกันนะเราก็ไปกัน3 คนนะย่าเนาะ
ใช่
ไปกัน 3 คนผมย่าต้นข้าวก็ยังคุยกับย่าว่าเฮ้ยย่าคนที่เขามาไลฟ์สดเราอ่ะก็ดีเนาะ
ใช่
เออ
เขาช่วยประชาสัมพันธ์เราเนาะแต่เขาไลฟ์สดแม่งเราตั้งแต่เริ่มงานจนรถออกอะแล้วเกิดเราไปทางมืดๆอะคนที่เขาดูไลฟ์สดเขาบอกว่ามาแล้ว
ใช่ ใช่ เขามาดักเราข้างหน้าเราจะรู้ไหมเนี่ย
มาแล้วไอ้คันดำนี่มาแล้วกูซัดแม่งเลยเออเราจะรู้ไหม
เราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เขาเห็นเราไงเขาเห็นเราว่านี่โอ้โหได้ตังค์ได้มาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเห็นเราหมดใช่ เออ
มาแล้วไอ้รถคันนี้มาแล้วกูดักข้างหน้าเนี่ยตายตายแน่เล่นไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราตายแน่ๆเนี่ย
เออ เออ
เขาดักทางเราถูกแน่
เนี่ยยังเออ
ยังพูดเลยว่าทีหลังก็เอาไปเยอะๆแล้วก็เอาคนไปกับเราเยอะๆเพราะเรากลัวไงเรากลัวตรงนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็ แล้ว ก็ที่ญาติ อย่างเช่นป้าแจงเงี้ยนะที่มาทำหน้าที่ดูแลต้นข้าวบนเวทีเนี่ยผมเองก็บอกย่าว่าย่า
ป้าแจงก็เป็น
เรามีญาติพี่น้องไหมเพราะว่ามีปุ๊บเนี่ยหนึ่งเขาจะได้มีรายได้สอง
ใช่ จริง
ความสนิทใจในการทำงานการดูแลกันเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับต้นข้าวไงถูกป่ะเขาเป็นป้าหลานกันเขา
ใช่ใช่เขาเป็นลูกพี่สาวเขา
ใช่
เป็นป้า
เป็นพี่สาว
ค่ะ
หลานกัน
เราใช่
เราสนิทกัน
มันจะได้สนิทใจแล้วมันก็จะได้ทำแล้วมันไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
ผมก็แนะนำย่าไปย่าก็บอกเนี่ยหลานย่าว่างอยู่นี่นี่อะไรเงี้ย
มันมีวันหลักก็คือว่างงานกันนะมันมีไงเราก็เลยชวนกันเข้ามาพวกเขาก็เข้ามานี่แหละเข้ามาช่วยกัน
ครับ ครับ อืม
เขาเข้ามาด้วยใจอ่ะ
เพราะฉะนั้น
เราก็ไม่ได้บอกนะเราจะจ่ายเท่านั้นเท่านี้หรืออะไรจะจ่ายเขาไม่เคยพูดแบบนี้เลยให้เขามาช่วยเขาก็เข้ามาช่วย
เออไม่ได้บอกอืม
ไม่ย่าวันแรกอะ
กัน ทำเพื่อให้ต้นข้าวมัน
ป้าแจงพูดกับหนูว่าป้าไม่ขออะไรมากข้าว ขอแค่ข้าวจานหนึ่ง
เออ
น้ำให้ป้ากินก็พอแล้ว
พูดน่าสงสาร <laughs> โคตรน่าสงสารเลย
น่าสงสารมากเลยหลานกู มันทุกวันนี้มันอดยังไงวะเนี่ยตัวมันเริ่มเธอกินขนาดนั้น
เออ ก็ให้
มูลลี่ตัวแล้วเธอ
ย่าสรุปแล้วให้แฟนเพลงรู้ว่าที่มาญาติพี่น้องไม่ใช่ดังลบขนกันมาไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
คือเรามาด้วยความเป็นที่เป็น
ที่เราเอาเข้ามาเพราะเราก็อยากกินเชื้อพี่น้องเราไงแต่ทุกคนต้องมาทำงานไงไม่ใช่เราอยู่เราจะยื่นมือไปเอาเงินไปให้เขามันก็ไม่ใช่ไงทุกคนทำงานแบบนี้ดีแล้วเราชอบแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ ข้อดีก็คือในมุมผมนะครับคือถ้าผมไม่เห็นด้วยเนี่ยย่าก็ไม่เอานะ
ใช่
ทุกเรื่องเนี่ยที่เราทำงานกัน
ถ้าทุกเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยคือเราจะต้องถามปรึกษากันว่าเอาไหมครูเราบอกกันย่า
ครับ เอาไหมเออ
ใช่ค่ะทุกๆเรื่อง
แบบนี้ย่าตกลงไหมหรือไม่ย่าจะเอาแบบนี้ครูตกลงไหมถ้าเราต่างคนไม่เห็นลงรอยกันอะทุกอย่างก็จบ
เออ เออ จบครับเพราะว่าแต่การทำงานมีปัญหานะย่าเนาะมีปัญหาบางทีก็
จบ ใช่มีทุกที่
มีน้อยอกน้อยใจกันบ้างอะไรบ้าง
มีเยอะมีอะไรมันจะมีเข้ามาเรื่อยอะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า
แต่ถ้าไม่ทำความเข้าใจกันเลยมันก็จบทุกอย่างต้องอยู่
ดัง
เห็นครูนิวที่แบบว่าแบบเข้มๆอย่างนี้นะคะขี้น้อยใจนะคะแบบว่า
ที่ความเข้าใจ เยอะมาก <laughs> ต้องบอกเยอะมาก
ไม่ค่อย
เออ
ต้องเน้นด้วยคำว่าเยอะมาก
เออ
ขี้น้อยใจค่ะ
สัมภาษณ์คุณนิว
อีเดี๋ยว EP
เดี๋ยวต้องมี
เออ
หน้า
ทีมสัมภาษณ์คุณนิวมั่ง
แล้วหนูจะไปนั่งอยู่ตรงนู้นแทน
เออ
เออ
คุณนิวแล้วหนูก็
เออ
เออแล้วให้ข้าวสัมภาษณ์คุณนิว
จะไปนั่งสัมภาษณ์
ผมสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมไม่คือผมเป็นงี้คือผมเราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็น ในมุมผมคือผมเป็นข้าราชการผมไม่ได้เป็นบริษัทค่ายเพลงใดๆผมมีหน้าที่แค่
ใช่
ทำลูกศิษย์ผมคนหนึ่งให้เขา
ครูมาทำด้วยใจเข้าใจว่าครูทำด้วยใจ
มาทำด้วยใจ ให้ต้นข้าวประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดผมดูเขาบนเวทีผมมีความสุขแค่นั้นเองส่วนคนจะบอกว่าโอ้ยคุณนิวแม่งรวยแล้วปะนี่ให้ถามย่าดูได้เดี๋ยวย่าจะรู้ก็ไม่ต้องไปพูดกันเรื่องตัวเลขบางคนนี่เอาไปลงโซเชียล
ใช่ ไม่ ต้องเลยเรื่องตัวเลขไม่ต้องคุยกันเลย
ว่า บนโซเชียลว่า
อยู่ที่ยาหมดอยู่ที่ยาหมด
อะไรนะต้นข้าว
ย่ารับเต็มเต็มค่ะ
ยารับเต็มเต็ม
ได้รับเต็ม
งานไหนย่ารับเต็มเต็มหมด
พูดได้เลยใครจะว่าไงก็ว่ายารับเต็มเต็ม
ๆย่ารับเต็ม
สมมติเราได้รับค่าตัวมา
ยาก็รับเต็มเต็ม
สมมตินะ25,000
ๆเออ
ครูนิวจะได้แค่1,000ค่ะ
ยาก็เต็มเต็ม
ประมาณ
หักลบแล้วครึ่งหนึ่ง
หักแล้ว
ครูจะเหลือประมาณสัก 1,000 กว่านิด
แล้วก็ได้จ่ายค่ารถตู้ ค่ากิน
ไม่แต่ย่าให้ย่าให้ย่าให้
ยาก็จะบอกว่าเอาไปอีกครูเดียวไปอีก
ย่าให้อีก
ค่ากิน
แล้วน้ำมันยาจะออกตังค์ครูนี่บอกไม่ต้องอะไรยาไม่ต้องออกเดี๋ยวไม่ด้วยไม่ไม่ไม่ยาต้องออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แล้วครูนิว แล้ว ค่ากิน
ครูนิวแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
ค่ากินหนูกับ
ไม่ค่อยจะเอาด้วยนะของครูนิวจริงๆนะ
เออ
ค่ากินหนูกับคุณนิว
ไม่เอาจะเอาด้วยเราต้องคอยยัดให้ตลอดบางทีบนรถอะในซีนรถอะ
แย่งกันพูดนะตอนนี้ เออ
เป็นเรื่องที่ย่าต้องควรเล่าดิแล้วก็มาเล่าไม่ถูกหรอก
เออ เออ
ในซีนรถของไอ้เนี่ยในรถน่ะโซนรถเนี่ยตรงเนี้ย
เออ เออ
มันจะมีช่องไงครูนิวไม่เอาเลยย่าก็หยิบตังค์แล้วก็ยัดเข้าไปยัดเข้าไปในช่องนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็เห็นเองแหละ
ยัด ไม่แต่
ยัดเข้าไปในช่องเลย
หลังๆก็คุยกับย่านะต้นข้าวครูคุยกับย่านะว่าครูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยครูแม่งก็เหนื่อยเหมือนกันเว้ย
ใช่
เหนื่อยคือทำทุกอย่างเรื่องงานเพลงเรื่องอะไร
ย่าก็บอกว่าเหนื่อยสิมันเป็นของครูหมดไหนจะรับโทรศัพท์ไหนจะติดต่องานย่าไม่มีอะไรเลยย่าไม่ได้เหนื่อยเลยเนี่ยเหนื่อยแค่อย่างเดียวดูไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันแต่งตัวกันมั่งอะไรมั่งแค่นั้นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็
เหนื่อยนี่อย่างเดียวค่ะนับตังค์
นับตังค์เรื่อง
ก็ต้นข้าวครูถามย่านะครูเป็นคนคิดมากเนาะคือคุณแม่ครูถามย่าว่าย่าสมมุตินะสมมุตินะสมมุตินะ สมมุติว่าผมพาต้นข้าวออกงานเนี่ยได้ตังค์ล้านหนึ่งเนี่ยผมถามย่าจริงๆเถอะว่าผมจะได้ตังค์สัก50,000 70,000หรือแสนหนึ่งเนี่ยย่าว่ามันจะเป็นอะไรไหมมันจะเป็นเรื่องผิดไหม
มันจะเป็นอะไรไป ต้องได้เยอะกว่านั้นในความรู้สึกของย่าคิดว่าต้องได้เยอะกว่านั้นไม่ผิดเลย
ผิดไหม ต้นข้าวครูถามว่าผิดไหม
ผิดที่ได้น้อย
ย่าตอบว่าอะไรรู้ไหมผิดค่ะครูเพราะครูจะได้แสนเดียวไม่ได้ครูต้องได้สัก2-3 แสนนี่คือคำพูดย่า
เราต้องพอๆกันนะคือไม่ใช่ว่าเราจะมาเอาเปรียบครูเขามันก็ไม่ได้ไงครูทำงานเยอะมากๆ
อืม อืม
จริงไหนจะงานข้าราชการไหน
กับการที่เข้าออกงานแต่ละงานเนี่ย
อืม
จะรับโทรศัพท์
เหนื่อยที่สุดก็คือครูแหละไหนรับจะรับปัญหาไหนจะโทรศัพท์ติดต่องานจ้างงาน
เออ
งานจะวางมัดจำทำสัญญาทุกอย่าง
ก็ทำทุกอย่างเนาะ
ย่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็อย่างนี้ครับย่าคือตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นแล้วต้นข้าวเขามีชื่อเสียงมากนะย่า
ใช่
เขามีชื่อเสียงมากไปจังหวัดไหนก็มีแต่คนให้การต้อนรับดีผมนึกว่าต้นข้าวเนี่ยจะเป็นเจ้าแม่ภาคกลางคือสุพรรณราชบุรีกาญจนบุรี
แต่นี่ไม่ใช่ไงมันไปทั่วเลยโอ้
พอผมไปวัด ยกตัวอย่างเช่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประโคนชัย
อืม
ที่เราไปมาใช่ไหมย่าที่เราไปมาใช่ไหมย่าประโคนชัยบุรีรัมย์แล้วเราไปชลบุรี
ใช่ เยอะมาก พิษณุโลก
เราไปพิษณุโลกปรากฏว่าทุกที่คนเป็นไงย่าโอ้ต้อนรับดีมาก
ทุกที่ต้อนรับดีมากเยอะมาก
จริงค่ะ
เยอะแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเขาจะทำเยอะอะไรขนาดนี้
โอ้หนูตื่นเต้นมาก
ใครจะรักไอ้ข้าวได้
หนูดีใจ
ต้นข้าวดีใจไหมต้นข้าว
มากขนาดนี้เลยเหรอ
ดีใจมากหนูดีใจ
ดีใจไหมครูถามต้นข้าวดิต้นข้าว
ใช่อะ
มาก
ดีใจไหม
มันทำให้เรารู้สึกว่าหายห่วงนะครูตรงเนี้ยว่าไอ้ข้าวมีแต่คนรักมันอะเขาถึงรักท่านไงหายห่วงแล้ว
หนู
อย่าหนีท้อง อย่าหนีท้อง
ไม่
เอาอีกแล้ว
เออ
คุณนิวอะ
ไม่พูดละ
สัมภาษณ์หนูบอกว่าต้นข้าวดีใจไหมคือย่ารู้สึกซาบซึ้ง ย่าแบบ
เออ
ไม่พูดละ
เออ
งานนี้นะคะเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยไม่ใช่หนู
นางเอก
เออ
ไม่ใช่หนูที่เป็นนางเอก
ไม่ก็ครูบอกแล้วว่า EP แรกเนี่ยครูอยากให้ย่าเขาได้พูดได้บอกเยอะๆ
มันเป็นเรื่องของย่าไงเป็นเรื่องของย่าเขา
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของย่าเลยว่าเพราะว่าย่าเป็นคนเลี้ยงต้นข้าวมา
ก็ต้องพูดถูกไหม เขามาสัมภาษณ์ย่าไม่ได้สัมภาษณ์ต้นข้าว
งั้น EP หน้าน่ะแบ่งหนูพูดบ้างนะ
ใช่ย่าจะนิ่งเลยล่ะ ไปถามย่าจะไม่ตอบเลย
ทีนี้อย่างนี้ย่าคือผมเนี่ยคิดว่าต้นข้าวมันคงเมืองกาญวะลาดลีวะเพราะคนใกล้บ้านเราพอไป บุรีรัมย์ไปชลบุร
ลองออกไปข้างนอกีมั่งแล้วมันผลต้อนรับมันดี
ไป ปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก
ใช่ค่ะ
ดีมาก
จนผมก็ดีใจว่าโอ้ยลูกศิษย์ผมก็มีชื่อเสียงนะแต่ทีนี้ สิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ห่วงที่สุดคือเรื่อง
เรียน
เรียน
แต่เราก็ไม่เคยให้หลานเราทิ้งการเรียนนะ
ถูกต้อง
เราพยายามดันให้เขาเรียนตลอด
โอ้ ไม่ใช่อะไรค่ะหนูไปออกงานมากลับมาดึกๆใช่ไหมคะ
เออ
หนูบอกว่าคุณนิวขาวันนี้หนูขอหยุดได้ไหมวันจันทร์อะไร
เออ
ไม่ได้
เงี้ยเขาบอกคุณนิวบอกว่า
ไม่ต้องแต่คุณอยู่หรอกย่าก็ไม่ให้
ไม่ได้
ไม่มีใครอนุมัติเลยค่ะแม้แต่ผอโรงเรียนนะคะ
เออ
หนูเลยจะย้ายโรงเรียนหนีแล้ว
ทีนี้
แล้วหนูอะ
<laughs> ทีนี้
จะหนีไปไหน
ไปจังหวัดไหนอ่ะหนูก็ไปขอเขาเรียนหนูประมาณว่าแบบ
เออเห็นขอไปขอเขาเรียนทุกจังหวัดอ่ะ
ทุกจังหวัดเลยจังหวัดนี้ครูคนนี้ไม่ให้เราไป
ใช่
เออเออ
ย้ายจังหวัดใหม่
เออ
ทีนี้ผมอยากให้ย่า
เออไปทั่วโลกทั่วประเทศ
ได้บอกFC เพราะว่าแม่ต้นข้าวว่า
เรื่องการเรียนน่ะ
ย่ามีมุมมองยังไงเรื่องการเรียนเล่าให้ฟังหน่อย
ย่าห่วงมากเรื่องการเรียนเพราะยังไงเสียอะไรก็ไม่ค้ำจุน มันไม่ยั่งยืนเหมือนกันมีความรู้หรอกคนเราอ่ะอยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีความรู้จังหวัดไม่ใช่เขาเรียกว่าโลกทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราอยู่ยากมากต้องมีความรู้เยอะๆต้องรู้ทันคนด้วย
ครับ
ความรู้ความอะไรพวกนี้เราอ่านออกเขียนได้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญยิ่งเลยนะ
อืม
ที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันเนี่ย
อืมไม่งั้นแต่นี้ทำงานไม่ได้แล้ว
อืม
จริงๆถ้าไม่มีความรู้นี่อยู่ยากมากค่ะจะบอกให้เลย
คือเราก็มีความเห็นตรงกันนะย่าเนาะว่าเออ
ทั้งประสบการณ์นะเราเอามาใช้ให้หมด
โอ้
ครับ
ความรู้ประสบการณ์เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย
อืม อืม
จริงจังมาก
จริงๆ จริงจังจ้ะจริงจัง
ดู
ซีเรียสมากอะดูซีเรียส
มากเรื่องนี้
ซีเรียสโอ้คิ้ว
มากนะ
จริง
ขมวด
คืออย่างนี้
ไม่เชื่อใครลองไปใช้ดูเหอะยังไงก็ได้เอานะ
คืออย่างนี้ต้นข้าวครูเนี่ยเคยคุยกับย่าคือเรามีความคิดเห็นคือครูกับย่าเนี่ยส่วนมากจะมีความคิดเห็นตรงกันว่าการเรียนเนี่ยสำคัญ
เรื่องเรียนเนี่ย
เรื่องอะไร
มาก
เรื่องเรียน
นะย่า
ๆเรียน
อีกแล้ว เย้
ต้นข้าวอ่ะย่าพูด
เออ คือ
พูดถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
คือครูกับย่าเนี่ยมีความคิดเห็นตรงกันว่า ความดังไม่จีรังยั่งยืน
ใช่
อ่าจริงค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นกระแสแค่ช่วงสั้นๆก็ได้นะต้นข้าว
ใช่ เราไม่รู้วันไหนเราจะไม่ดังแล้วอะไรอย่างนี้
เราไม่รู้ฉะนั้นเรียนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้หนูก็เพิ่งไปเรียนมาค่ะเนี่ย
เนาะ
แต่ถ้ายังมีความรู้อยู่เราไม่ดังเราก็จะไปทำงานอื่นได้
ตอนเย็น เพิ่งเลิกเรียน
เออ
เราก็ยังหาอื่น
มาเลย
เมื่อวานสอบภาษาแล้ว
ทำได้
ภาษาอังกฤษ
ผ่านไหม
ผ่านไหม
ผ่าน
ฟลุก
ได้ใจพูดดิ
หนูผ่านอังกฤษของครูทันพิสิทธิ์นะคะ
ว่าชื่อเนี้ อย่าติสะกดไหม
เออ
ถ้าครู
สะกดหน่อย
ถ้าครูทันพิสิทธิ์ดูอยู่
อย่าติสะกดก่อนช่วย
อ้าวครูทันพิสิทธิ์ครูทันพิสิทธิ์
อ่าอ่า
ถ้าครูทันพิสิทธิ์ดูอยู่นะคะหนูผ่านของครูด้วยหนูดีใจมากหนูไม่ต้องแก้แต่ว่าวิชาอื่นหนูแก้หมดเลย
เออ เออ
โอ้โห
พ่อพ่อแม่แม่ครับผมภาษาอังกฤษต้นข้าวไม่กระดิกเลยครับ
เรื่องจริงค่ะ
ผ่านย่าผ่านผ่านผ่านอะไรนะครูทันพิสิทธิ์ใช่ไหม โอเคขอบคุณครูทันพิสิทธิ์
ใช่ค่ะครูทันพิสิทธิ์นะคะ
จากกาญจนานุเคราะห์มากๆนะที่ก็ดูแลคือขอบคุณครูประจำวิชาทุกวิชาคือตอนนี้ย่าตอนนี้ต้นข้าวเป็นอย่างนี้
จริงค่ะทุกๆวิชาเลยเขา
ครูทุกวิชาเนี่ยตอนนี้ด้วยความที่เขาเห็นว่าเราทำงานแล้วเราก็สร้างชื่อเสียงโรงเรียนด้วยส่วนหนึ่งแต่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบในการเรียนด้วยแต่ถ้าเราเดินทางไกลแล้วมีความเขาเรียกอะไรล่ะมีอุบิเหตุบ้างมีการขาดเรียนบ้างคุณครูทุกท่านเนี่ยก็ยินดีที่จะช่วยเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องเวลาเรียนให้เราแต่
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ครูก็ยืนยันนะครับว่า ทุกงานทุกชิ้นให้เป็นไปตามความจริงให้เป็นไปตามคะแนนถ้า
คะแนนใช่ค่ะ
ถ้าไม่ส่งงานก็
มี10 งานต้นข้าวส่งไม่ครบก็ติดศูนย์ไป
ตัดได้เลยตัดคะแนนไปได้เลย
สอบถ้าสอบไม่ผ่านก็ให้ไม่ผ่านไป
ใช่
หนูรับประกันเลยค่ะว่าแม้ถึงหนูอาจจะคะแนนไม่ได้ดีมากแต่หนูแบบไม่ตกเพราะว่าหนูส่งงานครบทุกวิชา
เออ ต้อง เออ
เพราะว่าหนู รู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้เรียนมากเท่ากับเพื่อนๆคนอื่นเพราะฉะนั้นความรู้เราอาจจะไม่ได้เท่าเขาเวลาสอบเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าเพื่อน
อืมอืม เออ อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเราส่งงานครบยังไงเราไม่ตก
เออนี่เป็นวิธีคิดที่ถูกต้องมาก
ใช่ค่ะ ผอแนะนำมา
ให้จำไว้เลยว่าพอแนะนำมาใช่ไหมให้จำไว้เลยว่าถ้าต้นข้าวส่งงานครบแล้วอ่าน
ใช่ค่ะ
ตามงานส่งให้
หนังสือก่อนสอบตามงานส่งครูเชื่อว่าไม่มีตกแน่นอนทีนี้ต้นข้าวก็ต้อง อดทนมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าต้นข้าวต้องร้องเพลงด้วยเรียนด้วย
หนูไหวชิวค่ะ
ไหวชิว
น้อยชิวด้วย
นี่
เอาเสียงตบมือกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยจ้าทุกคนจ๋าเอ
เป็นกำลังใจ
อสู้ๆ ก็
สู้ไป
วันนี้นะครับย่าเราเองเนี่ย
ไม่ชวนมาแล้วเหรอ
เรื่องการเซ็นสัญญากับบริษัทเนี่ย
ไม่ชวนมาแล้วเหรอ
เราก็อาจจะคงไม่ได้เล่าถึงหรอกเนาะเพราะว่าเราอยากเซ็นมากนะต้นข้าวอยากเซ็นย่าอยากให้หลานเป็น
จังยังไม่ถึง อยากเป็น
ใช่ค่ะ
ศิลปินครูก็อยากไปแต่เมื่อมานั่งทบทวนดูแล้วเนี่ย ที่สำคัญคือคนก็ไม่ได้ติดต่อเราด้วยแหละ
มันจะไม่มีเวลาเลิกเรียน
<laughs> มันจะไม่มีเวลาเรียนเพราะเรา
น้องก้าวจะเรียนได้ไม่เต็มที่แน่นอน
อยากเซ็นนะย่าเนาะแต่ขอให้โตกว่านี้อีก
ใช่อยากเป็น อยากให้หลานเราไปเป็นดาราเราก็อยากให้เป็นแบบนั้น
เออเนาะ ย่าเนาะ
อย่างน้อยต้องเป็นย่าดาราเว้ย
เออ
ตอนนี้ย่านักร้องอย่างเดียวยังไม่เท่าไหร่ต้องย่าดาราด้วย
หนูอยากไปเป็นดาราช่องมากเลยค่ะ
เออ ก็ความฝันต้นข้าวอาจจะเป็นจริงก็ได้ถ้าต้นข้าวมุมานะอดทนและที่สำคัญคือกตัญญู ถ้าเกิดว่าต้นข้าวทำตรงนั้นได้ครูเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่งต้นข้าวจะประสบความสำเร็จแล้วจะเป็นที่รักของพ่อแม่แฟนเพลงตลอดไปครับย่า พวกเราครับเสียงตบมือให้ย่านีและต้นข้าวด้วยครับ
ขอบคุณค่
ค่
ก็
ะ
ะ
ครั้งแรกของช่องเราเนาะ
ค่ะ
ต้นข้าวสุปรียา Official แล้วก็เป็น EP 1ของสุปรียามหาลาภ
ใช่
ก็อาจจะ ติดขัดไปบ้างอะไรบ้างเพราะเราก็ไม่ใช่มือพี่ผมก็เป็นข้าราชการเนาะไอ้ต้นข้าวก็เป็นนักร้องนักเรียนย่าเขาก็เป็น
ต้องขออภัยด้วย ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
แม่บ้านอยู่บ้านธรรมดาจะมาเก่งเรื่องหน้าจอโซเชียลก็คงอาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 EP เนาะ
ใช่
จริงๆแล้วเราแบบจริงๆก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะหนูบอกย่าว่าย่าเออเออเดี๋ยวมองกล้องหน่อยนะเวลาพูดอะไรเงี้ยให้มองกล้องย่า
เออ เออ
มันเขินพูดไม่ออก มองพื้นไม่ได้เลย
มันขึ้นเออ
มองหน้าตรงนั้นไม่ได้เลย
พอจริงพอเอาเขาจริงปุ๊บใครพูด
ย่า
ย่าพูด
เต็มเฟรมวันเนี้ย
เออ
มีแต่ข่าว
เออก็อ่ะเดี๋ยวให้ต้นข้าวฝากช่องเราแล้วก็ฝากช่องเพจประชาสัมพันธ์เราแล้วก็ฝากเพจจริงต้นข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้ต้นข้าวประชาสัมพันธ์หน่อยจ้ะ
ค่ะ ค่ะก็ฝาก เฟซบุ๊กนะคะมี2 Facebook เท่านั้นนะคะมีเพจหลักของหนูเป็นเพจส่วนตัวของหนูเองนะคะโพสต์อะไรน่ารักน่ารักชื่อต้นข้าวสุปริยาวงเล็บเพจจริงนะคะแล้วก็มีเพจประชาสัมพันธ์คิวงานต่างๆนะคะชื่อต้นข้าวสุปริยาค่ะ
ชื่อ อืม อืม ซึ่งใครเป็นคนดูแล
คุณครูนิวค่ะคุณนิวเป็นคนดูแลเป็นคนโพสต์คิวงานอะไรอย่างนี้นะคะไว้แจ้งแม่ๆ
ผม เป็นคนดูแลเพจนี้ ครับก็ ไม่ได้ตอบใครอะไรเลยแค่บอกคิวงาน
โอ้ไม่มีเวลาตอบ
ไม่มีเวลาตอบนะครับ
รับสายอยู่
แล้วก็มีYouTube ช่องอะไรต้นข้าว
YouTube ค่ะช่องนี้เลยช่องเป็นช่องหลักของเรา
ครับ
ต้นข้าวสุปริยา Official นะคะ
ครับแล้วก็ TikTok ชื่อ
ใช่ TikTok ชื่อต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน Official ค่ะนี่เป็นช่องหนูแล้วก็มีอีกช่องหนึ่ง
โอเค บอกได้
ที่เราทำ
ที่ทีมงานเราทำ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคลิปเวลาไปร้องเพลง
โอเค
ชื่ออะไรนะคะต้น
ชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ชื่ออะไรนะ TikTok อีกอันเนี่ย
ต้นข้าวสุปรียา Official
อ่าอ้าว
ต้นข้าวสุปรียาเจียวชื่อเหมือน Facebook
ชื่อเดียวกันเหรอ
ชื่อเหมือนกัน
ชื่อเหมือน Facebook โอเคได้จำง่ายๆ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
โอเคก็ประมาณนี้เนาะให้ติดตามดังต่อไปนี้เนาะ
มีสองอัน แล้วก็มี IG หนูเล่นด้วยนะคะแต่ว่า
จีชื่ออะไรว่าไป
IG ชื่อ tonkaw.1308 ค่ะ
โอเคทีนี้ ขอให้ย่า ได้ขอบคุณแฟนๆได้ขอบคุณความสำเร็จก้าวแรกวันนี้แล้วก็ฝากติดตามต้นข้าวด้วยครับย่า
อืม
คิ้วขมวดอีกแล้ว
พูดไงล่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามต้นข้าวแล้วก็รักต้นข้าว
ครับ
สัญญาค่ะว่าจะดูแลเขาให้ดีตามที่พ่อแม่ว่าแม่ขอ และจะให้เขาร้องเพลงให้พ่อแม่แม่ฟังไปตลอด ขอบคุณมากที่ติดตามหลานสาวคุณย่าค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตบมือให้ย่านีครับความสำเร็จของต้นข้าววันนี้ขอบคุณย่านีมากๆก็วันนี้สุปรียามหาลาภ EP 1 ต้องขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณ
หนึ่ง ลา
ค่ะ
สถานที่ของเราคือ่โบโฮ
ใช
ที่บรรยากาศดีมากๆนู่นด้านหลังต้นข้าวดูที่โอ้โหย่า
ใช่ จริงค่ะ
สวย
โอ้โหสุด
ข้างหลัง
มากเลย
ยอดติด
มีแม่น
สวย
ริมแม่น้ำแคว
้ำเพื่อหนูจะลงไปเดิน
สวย
มาก
เล่นทะเล
มากๆกับสถานที่ที่ชื่อว่า
โบโฮ
โบ โฮสตอรี่ตำบล
สตอรี่ตบมือ
ท่ามะขาม
อะไรนะ
อ้าว
ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีตบมือจ้า โบโฮสตอรี่ และก็ทีมงานหลังบ้านของเราทุกท่านเลยนะครับทีมงานมีเดียของเราพี่ๆทีมงานมีเดียทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ